โอ้ย นี่แหละครับ งานเมืองนอก ว่ามันเถ้าแก่สิจ้างไปเฮ็ดอิหยัง คุยกันก็เรื่องกันนิดหน่อยนะครับ รู้จักแต่มีมีว่าซั่นเอาเอาเพิ่นเอามากู้ข้าวครับ นี่ครับ มันกู้ข้าวมัดเฟียง <laughs> เห็นมัดฟงมัดเฟียงก็คิดฮอดกู้ข้าวบ้านเราเนาะ โอ้ เฮ็ดผู้เดียวอีกแล้วมื้อนี้ เอา เฟียงข้าวรถเกี่ยวมันออกมาเป็นสภาพนี้เลยเด้อครับนี่ นี่ เม็ดบ่มีดอก แต่ว่ามันแฮ่งเลี้ยงเฟียงไว้จั่งซี้แล้วก็มัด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 ไป เห็นบ่ ใหญ่เติบอยู่ครับ กับบรรยากาศเช้าๆหนาวๆสิบหกองศาเฮ้อ นี่ครับ มัดมามัดแบบนี้แหละ มัดแล้วก็วาง ตั้ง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 ไว้เพิ่นบัดนี้เพิ่นก็สิเอารถลงมาเก็บเนาะ ฟาง รถเกี่ยวบ้านเพิ่นก็ เกี่ยวแล้วเพิ่นก็วางเฟียงไว้ นะครับ ลักษณะก็ใช้เชือกดำๆนี่นะครับมัด นะครับ อันนี้คือรถเกี่ยวมันเกี่ยวออกมาลักษณะนี้เลยนะครับ เม็ด เม็ดมันก็ดูดเอาไปเบิดเนาะก็เหลืออยู่ เจ็ดแปดแถวเนาะเอาไปมาเฮ็ดรอบบ่าย นี่ครับ นะครับวันนี้ก็สิพาไป เบิ่งอันหนึงครับผม อยู่บ้านเฮานี่ โอ้หลายคัก มีแต่โลนถิ่มสุกโลนถิ่มแต่บ้านเพิ่นนี่ห่อถุงยางไว้อย่างดี <laughs> ผมก็เงือดอยู่ดอกคันสิเอาไว้ เห็นไหม มักเดียไหม เนี่ยเอาถุงยางมัดห่อไว้จั่งซี้ คันแม่นบ้านเฮานะครับ โอ้ยโลนถิ่มเบิดไปเอาอยู่ห้วยบ้านห้วยเด้อ <laughs> หลายคัก มัดหยังบ่มัดมามัดบักเดียไว้เอาละครับ แค่นี้แหละกลับบ้านก่อน